ขายของจ๋า อาบัตมา
อาบัตรมาอาบัตอย่างเดียวเลย
ปวดฉี่
ปวดฉี่ก่อนเอาหูฟังออกก่อนค่ะ
เจ็บปวดเนี่ย สวัสดีค่ะอยากขายของจ๋า
ซื้อขนมเค้กค่ะ
ชื่อหนูเพชร เดี๋ยวจัดให้นะ เจนจัง มาก เอาอะไรนะเอาไปเดี๋ยวช่วยอยู่ เอาบัตรมา โอเค
กี่บาทคะ กี่บาทคะ
ชีบัตรไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว เอาใหม่ไหม
โอเค เอามาเลยเหรอ
ค่ะกี่บาทคะ กี่บาทคะ
ชีบัตรอยู่นี่
อ่าค่ะโอ้ย ตกเลยสตรอเบอรี่อยู่ไหนคะ
เธออยู่นี่
โอเค เดี๋ยวก่อนค่ะองุ่นอยู่ไหนคะองุ่น
อยู่นี่
ค่ะ แล้วก็พริกอยู่ไหนคะพริกเผ็ดเผ็ด
อยู่นี่
ค่ะ แล้วก็แครอทอยู่ไหนคะ แครอท
เชอยู่นี
เออนี่ก็ใช่ค่ะแล้วอีกอันอยู่ไหนคะแครอท
่
อยู่นู่นนี่ค่ะ
ฮะ
นี่หรือเปล่า ค่ะแตงโมอยู่ไหนคะ ค่ะ เก่งมาก
เอาบัตรมา
เอาบัตรมาเอาบัตรอย่างเดียวเลยนี่ค่ะ
โอเค
เออ
โอ้
แล้วใครอยู่ในบ้านหลังนั้นคะ ใครเนี่ยน้องเพเหรอคะ
ค่ะจะ
หรือว่าพี่พีท
ไม่ใช่ข้อของ
ท้องห้องเหรอคะ
มาปวดฉี่กัน
ฮะ
ปวดฉี่
มาปวดฉี่ก่อนเอาหูฟังออกก่อนค่ะ เก็บไว้ก่อนไปฉี่ก่อนนะคะ อันนี้หูฟังออก
ฉี่เสร็จแล้ว โอ้จับก็เอาไว้กว่า เจ็บมากเหรอ อ้าวน้องเอ ต้องไปหาหมอก่อน จ๋าจ๋า หมอขา หมอ หมอจ๋า คุณ ผู้มาเลย คุณผู้จ๋า คุณผู้จ๋า มาขอบ เดี๋ยวป๊าป๊าโยเยโยเย โยเยโยเย โยเย มาใจ มาใจแล้ว ว้าว มาเอาเจ้าเก็บไหม
เอาค่ะ
มาไอ้พ่อหนู จบแล้ว